ไม่ได้ทำ ไม่น่าทำยำกินเลย
กินอะไรไหมอ้อม กูเอาเองเลยนะเดี๋ยวกูก็จะใช้ตังค์กัน คิดถึงเธอแต่ว่าคิดถึงเธอ
ไม่เดี๋ยวหนูลองกินดูก่อน อันนี้ใส่น้ำปลาแล้วเหรอ
หนูกินอะไรวะ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ว่า
ไม่เห็นมันเก่า
อะไร
ลงคลิปอีกแล้ว เราไม่ได้ให้มันสูง
ไม่มีโอน เดี๋ยวเด็ก
งานแต่งงานเอาไว้ทั้งหมดแล้วเรื่องของเรา25 ธันวาคมเตรียมชุดเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้ว
ไม่มีมี2,000แล้วก็สด1,000
ด้านหน้าโหลเราก็ถามบอกว่าหมดอะไร
แต่กูถามแล้วอ้นมันก็ไม่มี
โอนให้ไอไปแล้ว
เมย์มีเปล่า
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวซึ่งเขาก็เลยเอาชุดนั่นแหละมาเป็นส่วนหนึ่งของการแต่ง
อร่อยอยู่ก็เดียว
ช่องกว้าง ของเมื่อกี้ช่องกว้างกว่าเยอะ อ๋ออันนี้มันเป็นใส่ทีมแบบนี้ใส่ทีมติดบ้าน
ให้กระเป๋าด้วยเหรอ
กระเป๋าไปให้หนูเอง
เอากุ้งตัวหนึ่งปลาหมึกตัวหนึ่ง
โอ้โหปลาหมึกแดดตัว
เปล่า
อืมอร่อยหอม
ไก่ยอ
ต้องซื้อไก่ยอ หนูว่ากำลังดีนะ
เปรี้ยว
จริงเหรอ
เจ๊ปิ้ง เผ็ดไม่กินกินกุ้งไปแล้วตัวนึง
อืม อืม อืมพี่เมย์แช่น้ำปลาแล้วเหรอ
ใช่ใช่แช่ไว้ให้เอิญเดี๋ยวมัน
ฉันเอง
แซ่บ
ตัวหนึ่งที่ได้ปะ ตัวเดียวหยิบมา ตัวที่อยู่ล่างเลย
พี่เมย์
เขาบอกหยิบได้แชร์ อุ้ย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 
พี่ไง ของพี่เอิญพี่เมย์
เดี๋ยวเอาเสร็จแล้ว โหติดคอแน่เลยคำนี้กูว่าดูเนี่ยเจ๊ก็บอกหนูได้แชร์หนูขำเนี่ย
เอิญเอาแก้วมา
ไม่มี
กว่าพี่เอิญจะดังแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ลงช่อง YouTube ค่ะ
ชิคชอกชิคชอก
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมดังได้ไง
รีวิวไง
ของพี่อันทำ YouTube
เออฮะ กูคง
ถือมาได้เปล่าให้หนูไปเปล่า เอาตะกร้ามาด้วยก็ได้
คนย่างกุ้ง
อย่าถ่ายป้าเอาคนยากนะ
ไม่พอนี้เสร็จแล้วถ่ายปลาหมึกเอ้ยย่างปลาหมึกก่อนได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูจะลงสองอัน กุ้งก่อนจะย่างกุ้งเสร็จ
เนี่ยบอกให้เอาไอ้นี่ออก
อ๋อมันมากันครบเลย
กูก็เห็นมาครบอ่ะทุกทีอะ ขาดใครอ่ะ
อยากเห็นเมย์มากินอีกทุกคนต้องช่วยติดตามกันด้วยนะคะ กินแซ่บไหม